สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Eternal Love 2.0 เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับก็จะพามาดูส่วนกิจกรรมใหม่นะครับเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับวาตารุนะครับก็อย่าเป็นไงตามได้ในคลิปนี้นะฮะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำที่ต่อไปด้วยกันนะฮะแล้วก็ขอฝากช่องใหม่ด้วยกันนะครับ Plern Zone Gaming นะฮะกับ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ฝากไปกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่หาคลิปเกมแล้วเราไม่เจอนะครับผมก็ทำ playlist ไว้ให้นะครับอยู่ที่ท้ายคลิปนะแล้วก็ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปก็มีนะครับหรือจะเป็นที่หน้าช่องนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับเป็น playlist เข้าไปดูได้เลยครับเกือบ500คลิปนะสำหรับกรณีของ Ragnarok M นะครับผมเรามาเริ่มกิจกรรมกันดีกว่านะครับ กิจกรรมแรกนะครับ ก็คือตรงมังกรไม่ใช่มังกรดิกิจกรรมตรงนี้ครับด้านขวานะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกัน4กิจกรรมนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันกิจกรรมแรกก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อน Golden ยังไม่เอาครับเดี๋ยวผมเคลียร์กิจกรรมรายวันก่อนนะครับนึง ก็กิจกรรมน้องแมวยังอยู่นะ Royal Celebration นะครับ มันจะได้กล่องไอเทมนะรับไปก่อนนะครับเป็นกล่อง Celebration Happiness นะครับผมแล้วก็กิจกรรมบริจาคนะครับ เดี๋ยวบริจาคก่อนนะฮะ กระเป๋าเต็มนะครับเคลียร์กระเป๋าแป๊บ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาบริจาคกันนะครับ ก็เอาไอเทมนะครับเพราะว่ามันยังมีค้างนะครับในส่วนของ Hard Wish อยู่นะครับของกิจกรรมจะหมดแล้วนะฮะของเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ quest เก่าแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับก็จะเป็นไอเทมเดิมๆที่เราได้มานะครับ เรามาเริ่มกันที่ quest แรกเลยนะครับผมก็จะเป็นเห็นมังกรสีทองไหมครับ เป็น Golden Dragon ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราคุยกับเขาเลยนะครับผมเป็น quest ที่1นะ มังกรตรงนี้จะมีอยู่2จุดนั้นจะมีข้างนอกอีกจุดหนึ่งนะเดี๋ยวเราทำข้างในก่อนแล้วกัน นะครับผม โอเค1 ID 1ตัวละครนะครับ quest นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเราก็กดคุยไปก่อน เขาบอกว่าให้เราเดินไปคุยกับคนนี้นะครับ นี่ครับอิคุซาเบะวาตารุนะครับคุยไปนะฮะ คุยอีกทีหนึ่งคุยไปเรื่อย ง่ายๆนะ quest นี้ชิวๆเลยนะครับ ต่อครับแล้วเขาบอกให้เราไปที่เซาเกตนะครับผม เดี๋ยวเราเดินไปที่เซาเกตกันนะครับ ก็ไปหาคาฟ้าก่อน โอเคมันให้ไปเซาเกตจริงด้วยนะฮะ ถ้าเรากด go ไปเลยเนี่ยนะครับมันจะพาเราไป ผ่าน warp คาฟ้านะฮะมันไม่ยอมเดินลงนะโอเค คิดว่า AI มันคงมองว่า warp เร็วกว่านะครับแต่ก็เร็วกว่าจริงๆนะฮะเรามาโผล่ที่เซานะครับผมเซาพอนนะ ทำต่อนะครับผม ก็จะมี NPC นะครับเดี๋ยวไล่หาก่อนคีย์โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมังกรอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราจะต้องทำ quest นะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันต้องให้ไปสะสมของก่อนนะเดี๋ยววันนี้ผมมาทำแยกให้แล้วกันนะ อันนี้ครับ กลับมาที่ quest เดิมนะครับมันจะมี quest ให้เราทำนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตรงกลางนะครับ มันจะมีคล้ายๆเหมือนหุ่นสีส้มๆครับ นี่ตรงนี้ครับเป็น Dark Soldier นะครับเป็นทหาร เราก็สู้กับมันนะครับ ตีมันเลยนะครับ เลเวล40นะครับไม่ได้เก่งมาก ประมาณนี้นะครับมันก็ออกมาอีก โอเค เราก็กลายเป็นหมูป่าซะแล้ว นี่ครับ ไล่ไปไล่ไปนะฮะ เดี๋ยวจบกิจกรรมมันจะมีไอเทมพิเศษแจกเราด้วยนะ กิจกรรมโคตรเยอะเลยนะวันนี้สังเกตเลยผมลง คลิปหลายคลิปเลยนะฮะ นี่ครับได้ Divine Dragon Gift Divine Dragon Shard นะครับได้หมวกมาแล้วก็ได้เหรียญสีทองมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเหรียญสีทองก็ไว้สุ่มกาชานั่นเองนะ เป็นตู้ wataru นะครับ นี่ครับ DY Dragon Gift นะครับอันนี้เขาบอกว่าเปิดมาเนี่ยจะได้รับในส่วนของเงิน150,000นะ Lucky Coin 5นะครับแล้วก็สุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งครับที่เป็น Material นะครับ Selection Chest นะครับ Smooth Rune Stone นะครับ Oracle Dust Oracle Crystal นะครับ Playing Card Pack Seed of Matera กับ Matera Foot นะ ก็ลองเปิดดูได้มา3ชิ้นนะครับ1กล่องนะอันนี้เป็นไอเทม เปิดเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับโอเค ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่เราได้มานะครับก็จะเป็นไอเทมนี้นะครับนี่ครับ DY Dragon นะครับ มากาตาม่านะครับอันนี้จะเป็นไอเทมแรกนะอันนี้จะเป็นอีกอันนึงนะครับที่น่าสนใจมากๆนะครับเดี๋ยวเรากดใช้ดูนะ จะมีระยะเวลาการใช้อยู่ประมาณ32วันนี้ครับกดเข้ามาเนี่ยมันจะให้เรามาแลกนะแลกของต่างๆได้นะครับเป็นของ Limited นะครับ ของ Limited นะครับ collab wataru นะครับผมก็เริ่มที่ Ice Sword นะครับเป็นดาบด้านหลังนะ อันนี้ stat บวก2ทุกอย่างแล้วก็โจมตี damage ธาตุน้ำแรงขึ้น 8% นะฝักคู่มือได้เลือด60นะครับใช้88นะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนี่ครับนี่ สัตว์เลี้ยงนะครับเป็น monster นะ68เหรียญนะครับ แล้วก็มี Pepper Plan นะครับ18นะครับแล้วก็มี Running Himiko นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะเนี่ยมันจะเป็นไอเทมอะไรสักอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวต้องแลกมาดูถึงจะรู้นะ นอกจากนี้นะครับก็จะมีส่วนของรูปภาพนะเอ็ดการ์นะครับเอ็ดการ์ photo นะ18นะครับผมแล้วก็ อิกุซาเบะ wataru นะครับ photo นะครับ18อันหมดเลยนะ แล้วก็ชิโมบิเบ้นะครับ ฮิมิโกะนะแล้วก็ ซูรุกิเบะนะครับ วัตานาเบะ คูราม่านะครับผมแล้วก็ ชิมอะไรเนี่ย ชิโมบิเบะนะครับเกนยูไซนะครับแล้วก็นี่ครับเหรียญนะครับเหรียญสุ่มกาชาวาตารุนะ ใช้ไอเทมนี้5ชิ้นนะแลกได้1เหรียญนะครับผมแล้วก็อีก1เหรียญเนี่ยเอาไปแลก ในส่วนของข้าวปั้นได้นะครับซึ่งเหรียญตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถที่จะหาเหรียญสีทองตรงนี้ได้นะ แล้วก็ไปที่นะครับนี่ตรงนี้ที่ผมบอกนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วก็บอกวิธีหาไปแล้วนะ เนาะได้จากกิจกรรมแล้วก็กดฟรี1ครั้งนะครับ นี่ตรงนี้นะครับที่ผมบอกเนาะ ได้ฟรีอีก30เห็นไหมฮะ โอเคก็อันนี้เมื่อกี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะก็ใช้แต้มเมื่อกี้ครับมาแลกเหรียญสีทองสุ่มตู้กาชาวาตารุได้นะครับผม นี่ครับนี่คือของที่เราได้มาเมื่อกี้นะ ต่อมานะครับเรามาปลดในส่วนของ Event Puzzle อีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเป็นจิ๊กซอว์นะครับนี่จะเป็นจิ๊กซอว์ของ Mashin Hero Wataru นะครับมันคนละจิ๊กซอว์กับ Royal Celebration นะแยกกันนะครับ นี่ครับก็ทำกิจกรรมเหมือนกันนี่แหละเป็นกิจกรรมของวาตารุนะลากยาวไปถึงนู่นเลยเดือน11วันที่11นะฮะ ก็ทำกิจกรรมตามนี้เลยได้ของตามนี้มันก็จะมาปลดนะประมาณนี้นะ วันนี้ได้มาแล้ว1อย่างเนาะ นี่ครับ รางวัลจิ๊กซอว์3อันนี้ก็คืออีกวิธีหนึ่งที่ได้เหรียญกาชานะ เหรียญกาชาครับเป็นเหรียญกาชาสีทองนะ30เหรียญเลยนะ3จิ๊กซอว์แล้วครับ6จิ๊กซอว์ได้อีก30นะครับแล้วก็9จิ๊กซอว์ได้อีก30เท่ากับว่าเราผ่านนะครับจิ๊กซอว์นี้จะได้ทั้งหมด90เหรียญนะสุ่มได้อีก3ครั้งนะครับแล้วก็ได้การ์ดด้วยนะ ก็มาลองทำกันดูนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับผม โอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ